ข่าวประค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ สอง ธันวาคม โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอเอาละยังไงผีสนใจที่จะซื้อการ์เกอร์ในช่วงตลาดเดือนมกราคม แต่เรทเพียงแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น โดยสโมสรแมนยูน่าจะลุยตลาดมกราคม สองพันยี่สิบหก ล่ากองกลางคอนเนอร์การ์เกอร์ของแอตเลติโกมาดริดอีกครั้ง เมื่อทราบดีว่ามีราคาเปิดขายแค่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เท่านั้น โดยการรายงานข่าวจากเคียวีโกพอดแคสต์บอกว่าแมนยูเองนั้นพยายามที่จะเช่ายืมมิดฟิลด์วัยเบญจเพสเมื่อตลาดซัมเมอร์ทว่าถูกปฏิเสธเพราะว่าเทรนเนอร์เทียโกซิเมโอเดมองเขายังไงก็อยู่ในแผนในครั้งนี้อยู่ดี แต่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาชัดเจนแล้วว่าแอตเลติโกมาดริดนั้นไม่ได้วางการ์เกอร์เป็นเสาหลักเห็นจากโอกาสในการยืนระยะครบ เก้าสิบ นาทีหนเดียวในช่วงซีซั่นนี้ ซึ่งเกมลาลิก้าเองที่เพิ่งปราบเรอัลโอเวโดไป สองต่อศูนย์ นั่นทำให้ปีศาจแดงหาทางที่จะเอามิดฟิลด์คนขยันกลับมาเล่นอังกฤษด้วยโปรเจกต์ที่ทวงคืนความยิ่งใหญ่แก่ชินโอลด์แทฟฟอร์ดและก็ลุ้นเข้าตาโทมัสทูเคิลเฮดโค้ชสิงโตคำรามเพื่อที่จะหนีไปศึกเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายในครั้งนี้ ตำแหน่งกองกลาง box to box คือจุดที่เฮดโค้ชรูเบน อาโมริมมองหาเจตนาให้มาแทนที่คอบบี้เมนูลูกหม้อซึ่งก็มีสไตล์ที่ไม่เหมาะกับระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง สัญญาของการ์เกอร์เหลือถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า เรทอยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านปอนด์เรียกว่าสมเหตุสมผลในครั้งนี้พอสมควรนะ ก็เป็นว่างานนี้คอนเนอร์การ์เกอร์นะฮะราคาไม่แพงน่าสนใจอีกต่างหาก เรามาดูข่าวต่อมากันครับแมนซิตี้มองเอเดอร์สันเป้าหมายรองในการเสริมแดนกลางนะ โดยแมนเชสเตอร์ซิตี้จับตามองเอเดอร์สันกองกลางชาวบราซิลของอตาลันตาเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการเสริมแดนกลางช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก นะ โดยเอเดอร์สันกำลังเป็นที่ต้องการของหลายสโมสร และตอนนี้ก็มีแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมอยู่ด้วย โดยกองมองกองกลางทีมชาติบราซิลนะฮะเป็นเป้าหมายที่มีความเป็นไปได้หากว่าพลาดเป้าหมายหลักในครั้งนี้ ตามการรายงานข่าวจากด้านของ Sky Sport Switzerland เป้าหมายหลักของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็คือเอเรียช แอนเดอร์สันกองกลางทีมชาติอังกฤษที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นกับทางด้านของ Nottingham Forest แต่ว่าอุปสรรคสำคัญก็คือการแข่งขันที่ยากลำบากช่วงซัมเมอร์ปีหน้าและการประเมินค่าตัวที่ใกล้แตะหลัก หนึ่งร้อยล้านปอนด์ในครั้งนี้เต็มที่แล้ว ดังนั้นแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นจึงมองเป้าหมายรองลงมาอย่างทางด้านของเอเดอร์สันที่ก่อนหน้านี้อตาลันตาเคยตั้งค่าตัวเอาไว้อยู่ที่ประมาณ หกสิบ ล้านยูโรเมื่อครั้งได้รับความสนใจจากหลายสโมสรยักษ์ใหญ่แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ซึ่งเอเดอร์สันเองนั้นมีสัญญาอยู่กับสโมสรแห่งแบกาโมถึงปี สองพั พันยี่สิบเจ็ด หากว่าอาตาลันตายังคงไม่สามารถที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้ได้ ค่าตัวของกองกลางในวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ก็จะลดลงอย่างควบห้ามเมื่อถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบหก เพราะว่าสัญญาของเขาจะเข้าสู่ปีสุดท้ายในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นแต่ว่างานนี้ลุ้นกันต่อไปนะฮะ แมนยูจะปล่อยให้แมนซิตี้ปาดหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เดวิด เบ็คแฮมขอพูดตรงๆถึงแมนยูของรูเบน อาโมริมในครั้งนี้กันสักหน่อยนะ เมื่อเซอร์เดวิด เบ็คแฮมนะฮะตำนานแข้งขวัญใจแฟนบอลแมนยูออกมาให้ความคิดเห็นอย่างตรงไปตรงมาถึงความคืบหน้าของทีมในยุคของกุนซือรูเบน อาโมริม โดยที่ยอมรับบอกว่าแม้จะเห็นสัญญาณเชิงบวกบางอย่างแต่ว่าทีมก็ยังคงพัฒนาไปอย่างช้าๆ อาโมริมเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ และคุมทีมมาแล้วมากถึง ห้าสิบหก นัด เก็บชัยชนะได้เพียงแค่ ยี่สิบสอง นัด และแพ้ไปถึง ยี่สิบ นัด ผลงานซีซั่นก่อนก็แย่จนหล่นไปจบอันดับที่ สิบห้า ของลีก ซึ่งอาจเป็นอันดับที่แย่ที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของบ้านผลบอลสโมสรแมนยูในยุคพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ ความผิดหวังยังคงเพิ่มขึ้นเมื่อแมนยูนั้นแพ้ให้กับสเปอร์ในรอบชิงชนะเลิศในศึกยูโรปาลีกทำให้พวกเขานั้นไม่มีบอลยุโรปให้ลงเล่นในช่วงซีซั่นนี้ส่งผลให้สโมสรต้องมองหาทางทำรายได้ผ่านเกมอุ่นเครื่องในช่วงกลางสัปดาห์ นอกจากนี้ช่วงต้นฤดูกาลใหม่ยังถูกเขี่ยตกรอบคาราบาวคัพด้วยน้ำมือทีมจากลีกทูอย่างกรินช์ปี้ทาวน์สร้างแรงกดดันมหาศาลต่ออาโมริม อย่างไรก็ตามกุนซือชาวโปรตุเกสเองนั้นยังเอาตัวรอดจากเก้าอี้ร้อนได้สำเร็จหลังจากที่พาทีมแพ้แค่หนึ่งนัดจากทั้งหมดเจ็ดเกมหลังสุดและก็ชนะถึงสี่นัดฟอร์มที่เริ่มกระเตื้องขึ้นซึ่งเกมล่าสุดที่แมนยูพลิกสถานการณ์จากตามหลังคริสตัลพาเลซก่อนจะกลับมาชนะด้วยผลบอล สองต่อหนึ่ง ในครั้งนี้และเมื่อถูกถามถึงมุมมองต่อทีมชุดปัจจุบันของแมนยูทางด้านของเดวิด เบ็คแฮมเองก็ยอมรับว่ามีอีกหลายอย่างต้องปรับปรุงแก้ไขแต่ก็เชื่อว่าอาโมริมนั้นเป็นกุนซือที่ดีและทีมก็มีศักยภาพที่จะค่อยๆเดินหน้าไปทิศทางที่ถูกต้องผมคิดว่ามีสัญญาณว่าผู้จัดการทีมกำลังพลิกสถานการณ์เขาได้รับปรับเปลี่ยนบางอย่างและก็เหล่านั้นกำลังมีผลงานที่ดีขึ้นแต่เรายังต้องพัฒนากันอีกมากเลยนะและก็ยังคงมีบางเกมที่เรานั้นเล่นได้ไม่ค่อยดีนักผมคิดว่าเรานั้นมีผู้จัดการที่ดีและผมคิดว่าเขาเองนั้นกำลังที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนี้ไปอย่างช้าๆในขณะนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร งานนี้ทางด้านของเซอร์ เดวิด เบ็คแฮมก็ได้บอกเอาไว้เช่นนี้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงต่างจากตอนนี้เมื่อโฟซูแมนซ่าเปิดเผยกฎสุดเข้มงวดสมัยที่เป็นเยาวชนของแมนยูนะเมื่อเรียกว่าเป๊ะทุกระเบียบนิ้วนะฮะทีโมธีโฟซูเมนซ่านารับชาวเนเธอร์แลนด์เองย้ายจากทีมเยาวชนจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมมาอยู่กับทีมเยาวชนของแมนยูเมื่อช่วงปี สองพันสิบสี่ ขณะที่เขามีเพียงอายุแค่ สิบหก ปีจากนั้นแข้งสารพัดประโยชน์รายนี้ก็ได้ประเดิมสนามให้กับทัพปีศาจแดงชุดใหญ่ไปอีกสองปีถัดมาแต่ก็ไม่อาจจะยืนระยะได้ก่อนจะถูกปล่อยยืมตัวและก็ขายขาดในท้ายที่สุดรวมแล้วลงสนามให้กับแมนยูไปเพียงแค่ สามสิบ เกมเท่านั้นล่าสุดทีโมธีโฟซูเมนซ่าในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีที่ยังคงไม่ได้มีต้นสังกัดมาแล้วหนึ่งปีกว่าๆหลังที่แยกทางกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ออกมาให้รำลึกความหลังสมัยเป็นเด็กผีและเด็กฝึกหัดของแมนยูว่ามีกฎระเบียบที่เข้มงวดอย่างมากจะทำให้เขาเองนั้นไปเจอปัญหาเรื่องการปรับตัวมันก็ไม่เชิงเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่สำหรับผมหรอกนะเพราะผมอยู่ที่นี่อาแจ็คมาเนี่ยตั้งแต่อายุ แปด ขวบจนถึง สิบหก ปีและผมก็ย้ายไปที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพูดตามตรงก็คือผมอยู่ในศูนย์เยาวชนฝึกที่ดีเกือบจะตลอดชีวิตของผมในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ตามที่ผมไปแมนยูในช่วงปี สองพันสิบสี่ อะไรหลายอย่างในศูนย์ฝึกมันแตกต่างจากตอนนี้เรามีไบรอัน แมคคอนเนลเป็นผู้อำนวยการและก็พอลแม็กกิเนชเป็นผู้จัดการทีมของผมพวกเขาเป็นคนที่เข้มงวดแต่เป็นคนความเข้มงวดที่ดีนะและก็มีกฎค่อนข้างจะเคร่งครัดเมื่อเทียบกับตอนนี้อย่างเช่นเรื่องที่คุณต้องใส่สตั๊ดสีดำในตอนนั้นผมมีสัญญากับไนกี้อยู่แล้วดังนั้นผมจึงมีแต่สตั๊ดสีสีของพ่อผมผมก็เลยต้องพ่นสีดำสตั๊ดคู่หนึ่งให้เป็นสีดำสำหรับการแข่งขันนัดแรกกับเอเวอร์ตันแต่สีที่พ่นก็หลุดออกไประหว่างเกมนอกจากนี้คุณยังคงไม่ได้รับอนุญาตให้ใส่ถุงมือหรือว่าอุปกรณ์ป้องกันใดๆในระหว่างการแข่งขันที่อาแจ็คนั้นผมได้รับการอนุญาตให้ทำทุกอย่างได้ดังนั้นส่วนที่ส่วนนี้จึงเป็นเรื่องที่ยากในช่วงแรกแม้จะไม่สามารถแจ้งเกิดได้เต็มตัวแต่ว่าทีมโมทีโฟซูเมนซ่าสามารถที่จะคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ลีกคัพและก็ยูโรปาลีกกับแมนยูได้อย่างละหนึ่งสมัยสมัยที่เขาอยู่กับแมนยูนั่นเองครับโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้นะฮะถือว่าความเข้มงวดเป็นบ่อเกิดแห่งวินัยนะฮะวินัยเป็นบ่อเกิดแห่งความสำเร็จนั่นเอง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงโอนาน่าหลุดโผทีมชาติแคเมรูนชุดลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นเมื่ออังเดรโอนาน่าเผชิญปัญหาหนักกันอีกครั้งหลังจากที่ถูกตัดชื่อออกจากทางทีมชาติแคเมรูนชุดลุยศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นโดยทางด้านของทางฝั่งผู้รักษาประตูในวัย ยี่สิบเก้า ปีเสียตำแหน่งนายทวารมือหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับทางด้านของแทรบซอนสเปอร์ทีมในตุรกียืมตัวเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลเมื่อช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา โดยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาแคเมอรูนได้ประกาศรายชื่อ ยี่สิบแปด นักเตะที่จะลงแข่งขันรายการแอฟริกัน คัพออฟเนชั่นหรือว่า เอฟคอน ซึ่งจะเริ่มต้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ แต่ว่าโอนาน่าเองนั้นกลับไม่อยู่ในรายชื่อผู้เล่นของทีม และก็สร้างความประหลาดใจในครั้งนี้เป็นอย่างมาก ขณะที่ไบรอัน เชเอมเบโมกองหน้าของฝั่งแมนยูและก็คาร์ลอส วาเลบากองกลางของไบรตันซึ่งก็มีข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายทีมด้วยค่าตัวที่มหาศาลสู่โอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์มีชื่อติดทีมตามปกติรวมทั้งจอช เควิน เอ็นกุนกูอดีตปีกของสเปอร์ซึ่งปัจจุบันเล่นให้กับพนักของดีบริยาคลับในซาอุดิอาระเบียก็ถูกทีมชาติเลือกติดทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ